สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิสรา ทองบุญมา และเพื่อนหนูเด็กหญิงทรงวิไล เกษทอง กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง เราเป็นยุวบรรณารักษ์ของห้องสมุด วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือใหม่ประจำสัปดาห์นี้ค่ะ หนังสือเรื่องลูกปลาหายไปไหน ผู้แต่ง พศพุ่มสุวรรณ สำนักพิมพ์นามีบุ๊คคิตตี้ พิมพ์ครั้งที่สาม ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน สามสิบสอง หน้า อยู่ในหมวดนิทานค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงเหรอเตย
อ๋อ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า เป็นนิทานแสนน่ารักที่จะพาพวกเราไปพบกับครอบครัวของแม่ปลาและลูกปลาน้อยทั้งสิบทุกครั้งเวลามีภัยเหล่าลูกปลาจะเข้าไปหลบในปากแม่ แต่เอ๊ะคราวนี้น้องเล็กตัวที่สิบหายไปไหนนะ ร่วมติดตามหาลูกปลาพร้อมทั้งทำความรู้จักปลาไทยพันธุ์ต่างๆอย่างสนุกสนาน ได้ในหนังสือเล่มนี้ที่ห้องสมุดนะคะ ยังมีหนังสือใหม่ๆรอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกมากมายหลายเล่มในห้องสมุด เชิญเข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะ แล้วพบกับการ